ไม่ขายครับ
ขายจ้ะ
อ่าเขาเขาคิดเท่าไหร่ในหัวปีนี่
หัวละสิบห้าบาทส่งให้เขา
โอ้ยสิบห้า
โหสิบห้าบาทเลยนะหัวปีสิบห้าบาทให้ร้านไหนครับที่เราส่ง
จ้ะ
ครับนี่เรามาเยี่ยมแปลงโคกหนองนาครับ ผู้ใหญ่เคนนะครับหนึ่งปีความอุดมสมบูรณ์ถือว่า ดีมากเลยครับมี ไม้ห้าระดับครบหมดเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดู ว่ามีอะไรบ้าง ผู้ใหญ่เคนเป็นไงบ้างทำโคกหนองนา
ก็
ครับ
ก็ถือว่าใช้ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ทำให้เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมนี่ผมเห็นมาเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลย
ครับผม ก็เปลี่ยนแปลงเยอะเพราะหนึ่งเราเรามีผลผลไม้ คนสั่งเกือบตลอดนะครับมีตะไคร้
อ่าฝรั่งนี่คนสั่งเยอะเลย
ครับผม แต่คนสั่งมีมีมีไหมเขามีฝรั่งไหมผมบอกบอกว่าตอนนี้
หนึ่งปี ได้ขายอะไรบ้างในแปลงพ่อได้ขายอะไรบ้าง
ตะไคร้ครับ
ตะไคร้
ครับก็
ฝรั่ง
ฝรั่งแล้วแล้วก็ตอนตอนนี้มันปลูกพืชที่ว่ามันกำลังเริ่มปลูกครับอันนี้พวกนี้พืช
อ่ากำลังเริ่มเนาะ
ครับผมเพราะว่าหนึ่งเราปลูกเราปลูกครั้งแรกมันเป็นดินใหม่มันก็ตายครับ
โอเค เอ่อต้องปรับดินก่อนบำรุงดินก่อน
ครับผม
โอเคครับโอ้นี่ก็ใส่มะละกอในพื้นที่ใส่มะละกอใส่พริก
ครับผม นี่ครับ
เยี่ยมเลยครับ
แต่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 ครั้งแรกนะคือคือมันดินมันไม่มีหญ้ามันปลูกอะไรก็ตายครับ
อ่าต้องคุมดินก่อน
แต่ตอนนี้มันมีหญ้าขึ้นแล้วก็แสดงว่าดินมีมีมีจุลินทรีย์เยอะแล้ว
โอเคครับ ไม่ถึงปีนะใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึงเพิ่งปลูกด้วยกัน นี่แหละครับ
โอ้โหนี่ครับ
นี่ยางนาตอนนี้ผมผมปลูกแค่สี่ต้นนะครับ
ประมาณขวบปี อะไรครับนี่
อันนี้พวกพวกพวกเทียนเขาบอกกับ
ทุเรียน โอ้เอาละได้กินแท้ทุเรียน
การปลูก
โคก หนอง นา ความสุขที่เราสร้างได้ การสร้างแหล่งอาหาร คลังอาหารชุมชน
ครับนี่คือตะไคร้ เขาสั่งยังไงครับแม่ราคาเท่าไหร่นี่
ตอนนี้นั่นโลละสิบบาทมันบ่ได้แพงจ้ะ
โลละสิบบาท มันได้เยอะนะช่วงนี้เนาะโลละ
มาตัดนี่ก็เลยย่างลง
อ๋อ <laughs> โอเคครับ
ตัวหน้ามานะ
ตัวเราเกษตรอะไร
ผลผลิตภายในแปลง ภายในหนึ่งปีสามารถปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เลี่ยดิน ไม้ใต้ดิน เกิดความเกื้อกูลภายในแปลง เกิดอาหาร เกิดความสุขของครัวเรือน
เราจะเปิดดูกล้วยไข่กำแพงเพชรป่ะ
ค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวหักเพราะว่ามันลำมันอ่อนได้กล้วยไข่นะโอ้ยเหยียบไปเยอะ
อืม
แวนดึง
อ๋อนี่ไง
อืม
สวยมากเลย
เอาโคกับมัดมาอยู่วะ
นี่ครับ
อ่า มีแต่คนสั่งจองครับ
ครับก็คือพยายามหาเครือข่ายในในโคกหนองนาเราเองในชุมชนเราเองเนี่ยเมื่อเกิดเครือข่ายปุ๊บเนี่ยเราเราจะสามารถที่จะกระจายผลผลิตของเราได้อย่างเครือข่ายแก้วมังกรเครือข่ายตะไคร้เครือข่ายปลาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเครือข่ายในการที่จะ กระจายผลผลิตของเราไปนะครับ โอเค
อ่ากำละสิบบาท
กรัมละสิบบาทนะครับชะอม
แต่มันนั่นบ่มีเวลาตัดช่วงดำนามันก็เลยยาวหั่นนะ
อ่า ครับ
ก็เลยได้อันนี้เอาลงซะก่อน
นี่ครับแปลงผู้ใหญ่เคนเย็นๆครับผู้ใหญ่เคนเอาเย็นๆหน่อย <laughs>
สอนกับลูกชายสอน
ครับมีหมูด้วยอ๋อ ข้างหน้าข้างล่างก็มีหมาด้วย
เคยเห็นอันเบิ่งตลอดอยู่ไหนบ่
<laughs> นี่ครับมีหมูกี่ตัวครับ
มีทั้งหมดเก้าตัว
โอ้มีหมูด้วยแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยได้ด้วยเนาะ
นี่แหละเอานี่แหละไปทำปุ๋ยนะ
โอเค ครับ
คอกขายคอกข้างในขาย
ผู้ใหญ่ อันนี้เขาทำหมูหันนะบ่หรือว่าเป็นตัวใหญ่
โอ้บ้าน
อืม นี่ครับแปลงพ่อใหญ่เคน กับคุณแม่นะครับ โอเคครับ
ขายขายครับ
อ่าเขาเขาคิด เท่าไหร่ในหัวปีนี่ โอ้สิบห้าบาทเลยนะหัวปีสิบห้าบาทให้ร้านไหนครับที่เราส่ง
นี่ครับ
ร้านหยังผัดไทยฝั่งแดง
อ๋อร้านผัดไทยเออนี่นี่นี่ก็เป็นผลผลิตหนึ่งครับหัวปีในโคกหนองนาก็สิบถึงสิบห้าบาทก็ถือว่าโอเคนะ
โคกหนองนา ทางรอดของชุมชนในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้เกิดความยั่งยืนต่อไป